เดี๋ยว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 โอ้โห โอเคถังสีมาหนึ่งอัน อ่ะ ผม คือผมกล้าพูดด้วยนะ อีเวนต์นี้แม่งยากจริง เออ แต่ว่า มันอีนี่ ถ้าทำอ่ะคือคุ้มเอาจริง ถ้าทำคือคุ้ม เห็นไหมแบตแท็บเล็ตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Line Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมก็อีเวนท์ที่เข้ามาในณตอนนี้เป็นอีเวนต์จี้เครื่องรางนะครับผมแล้วมันเป็นจี้เครื่องรางที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับผมเป็นจี้ที่นี้ครับผมเพ้นท์บอร์ดนะครับผมเพ้นท์บอร์ดหรือรองเท้าไอ้นี่ครับผมสเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เพ้นท์ซึ่งมันมาที่เรียบร้อยนะครับผมบอกได้เลยว่าเออแต่เพชรผมน้อยอยู่ไงแต่ว่าทำไงได้ผมก็ต้องเอามาหาแน่นอนนะครับผมก็ถามว่าอีเวนต์นี้มันน่าหายังไงคือจะบอกว่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะวัตถุดิบอะมันแบบให้หาแบบเนี้ยซึ่งถือว่าง่ายนะอันนี้คือถือว่าง่ายนะมันไม่ได้ถือว่ายากนะครับผมก็เลยแบบว่าเอ้ยเราต้องทำแล้วล่ะถ้าไม่ทำมันก็ไม่ได้แล้วแบบมันมาในรูปแบบทรงแบบนี้ก็เลยว่าต้องหาให้ได้เลยนะครับผมโอเคแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะทำการหาเดี๋ยวเราจะมาอ่านเอฟเฟกต์กันแล้วผมบอกได้เลยว่าเอฟเฟกต์นี้คือจะเป็นเอฟเฟกต์ที่สามารถ combo กับ Dark Olin ได้ชัวร์ๆเลยนะครับผมและเป็นการ combo ที่ถือว่าน่ากลัวมากๆเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูเอฟเฟกต์กันเลยนะครับผมก็ความสามารถพิเศษของจี้เครื่องรางจี้ชิ้นนี้นะผมบอกได้เลยว่าสุดยอดนะครับผมก็มาขอดูที่เพ้นท์บอร์ดปกตินะครับผมเพ้นท์บอร์ดปกติความสามารถพิเศษคือเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเข้าทางพื้นฐานและเพิ่มทาสีสอง turn เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามทางและย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่สุดภายในแถวสองครั้งด้วยกันซึ่งอันเนี้ยแหละที่บอกเลยว่า Dark Olin นี่คือแบบเป็น combo สาย Victory แบบอย่างแท้จริงนะครับผมเป็นการ combo สาย Victory อย่างแท้จริงเลยพูดได้เลยว่ามึงเอ้ยโหดบอกเลยว่าโหดมากเลยนะครับผมสุดยอดคือจะเป็นสุดยอดจี้เครื่องรางของสาย Victory เลยนะครับผมโอเคส่วนอีกอันหนึ่งคือ Dancing Paintboard นะครับผมความสามารถพิเศษคือเมื่อตกแลนด์มาร์คฝ่ายตรงข้ามโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะข้ามทางพื้นฐานและทาสีสองครั้งด้วยกันคือทาสีสอง turn life สองเปอร์เซ็นต์ life สอง turn จะบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นข้ามทางและย้ายไปยังพื้นที่ว่างที่สุดภายในแถวสูงสุดสองครั้งด้วยกันถามว่าทำไมมัน combo ยังไง combo อย่างนี้ครับผมตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามเสร็จปุ๊บใช่ปะแล้วถ้าเกิดไอ้กับดักนั่นออกอะปิ้งยกเว้นข้ามทางจ่ายทาสีเสร็จปุ๊บไอ้เราก็ไปวาร์ปที่ใกล้ที่สุดในแถวปึ้งเราก็สามารถสร้างได้เลย คือจะบอกเลยว่าจี้จี้ตัวนี้บอกเลยว่ากวนตีนนะบอกเลยว่าแบบแล้วดาโอลีมีความสามารถในการ recharge คือตัว recharge จะมีบียอง มีหนูเอื้อย แต่ว่าอันเนี้ยมันในนี่เลยไง มันแบบว่าของดาโอลีจะไม่มีทาสีแต่ถ้าเจออีกตัวนี้นะ บอกเลยว่าแบบมือจุกอะบอกจุกเข้าไส้อะบอกเลยว่าจุกเข้าไส้แน่นอนนะครับผมแต่ว่าแน่นอนว่าช่วงนี้คนน่าจะพกไอ้นี่เยอะแน่นอนก็เลยแบบว่าเฮ้ยแต่ว่าผมเองก็ต้องทำทำนะเพราะว่าช่วงนี้มันยังไงอะเจอจี้แบบนี้ถือว่าน้อยพออยู่นะ มันไม่ใช่ว่าไม่น้อยอยู่เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่าจี้นี้น่าจะได้เยอะอยู่พอพอโอเค ส่วนวิธีการหาก็บอกเลยว่ามันง่าย อันนี้คือผมกล้าพูดว่ามันง่ายอยู่นะ เพราะว่าให้สะสมถังสีอ่ะสามใบด้วยกันเพื่อแลกพู่กันลึกลับ A บวกหนึ่งอัน แล้วก็สะสมผู้เกพู่กัน A บวกสองอัน เพื่อแลกเพ้นหลากสีก็ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคุณอยากจะได้ไอ้เพ้นบอร์ดนะ ถ้าเกิดเป็นเพ้นบอร์ดธรรมดานะ ให้สะสมสี่อัน เพื่อแลกเพ้นบอร์ดธรรมดา แล้วก็สะสมหกอันเพื่อแลกเพ้นบอร์ดแบบ dancing ซึ่งหมายความว่าถ้าเกิดคุณจะต้องการอ่า paint หลากสีก็แน่นอนพู่กันอ่ะคือต้องใช้อ่ะ A อ่ะต้องใช้ A หกชิ้น แล้วหกแล้วคือเราต้องกลับ อันนี้ต้องเก็บถัง A ให้ได้หกต้องต้องใช้ยี่สิบสี่อันอ่ะ อันเนี้ยต้องใช้ยี่สิบสี่อัน ส่วนอันเนี้ยต้องใช้สามสิบหกอันด้วยกันแบบถือว่าเอ้ยถือว่าเยอะอยู่นะ แต่ถามว่ามันนี้ไหมมันก็ไม่ได้เสียดายนะครับผมถ้าเกิดว่าจะทำวันนี้ แต่เรามาดูเรื่องของการ drop กันนะครับผมว่าอี drop ส้นตีนเนี่ยแหละมันจะ drop ขนาดไหนนะครับผมอัตราการสุ่มไอเทมนี่ครับผม ก็นี่ครับผมจะให้ตัวสุ่มเพ้นบอร์ด A ถึง A บวกก็พู่กันลึกลับ A บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถังสี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนถ้าเกิดเป็น paint หลากสีก็ S หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พู่กันพู่กันลึกลับบวก A ก็ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถังสี เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซูเปอร์ก็จะเป็น S สองเปอร์เซ็นต์ พู่กันลึกลับ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วถังสี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ส่วนตัวสุ่มไอ้พู่กันลึกลับ หนึ่งถึงสี่ แบบสุ่ม A บวกก็พู่กันลึกลับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พู่กันลึกลับ A บวกคูณสองก็ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ พู่กันลึกลับสามอันก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ พู่กันลึกลับสี่อันก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวสุ่มที่กำลังสุดฮิต S ก็จะมีหมวกกำแพงเหล็ก สปริงไดโน อุปกรณ์เขียนแบบท้องฟ้า ดูก่อสร้างก๊อปปี้ ตราไม่เคลื่อนย้าย อุปกรณ์เขียนแบบนักผจญภัย ปืนหมัดนำโชค รถหยุดรถแท็กซี่ ช่วงนี้จะพูดเร็วหน่อยเพราะว่าอ่าแบตจะหมดแล้วไง ให้คุณดูเหลือสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม ยี่แบบแบตแม่งลดเยอะ แล้วคือผมรอตั้งเกือบชั่วโมงนะ เออ รอเกือบชั่วโมงเลย ถามว่าไอตัวสุ่มจี้พู่กันลึกลับมาจากไหน เอามาจากไอ้เหี้ยนี่แหละ หนึ่งชั่วโมงแห่งความสุขแล้วดูราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท บ้าปะเนี่ย โอ้โห ยังแพง แพงโคตรเลยครับผม นี่ อ๋อ มีการซื้อถังสีโดยใช้ เอ้ย ลูกอมดาว สองพัน เอ้ย นะ อันนี้ผมว่าต้องทำแล้วล่ะ อีเวนต์นี้แม่ง ผมว่ามันนี่นี่นะ จะว่ายังไงเดี๋ยวมัน มันก็ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ได้อีเวนต์นี้ผมว่าเดี๋ยวผมลองสุ่มก่อนละกันว่าเราจะได้ถังสีมากี่อันเนาะตอนนี้คือผมมีเพชรอยู่อ่าพันสามแต่ว่าผมก็ หวังว่าน่าจะทำมาแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ทำ นะ ก็ง่ายๆนะ นี่มันต้องแบบต้องทำอ่ะ จี้ตรงเนี้ย จี้ชิ้นนี้ต้องมีอ่ะ ถ้าไม่มีนี่คือแบบจะเล่นยากมาก ช่วงนี้จะเจอแบบว่าสายแบบห่อวิกตอรี่ถือว่าเกือบเยอะอยู่เหมือนกันนะ แบบมันบานตะไทยอ่ะ พูดเลยว่าบานตะไทยอ่ะ สุดๆเลยนะครับผม ช่วงนี้แบบโอ้โหสุดยอด แต่ว่าทำไมแบบอืม จี้ก็ กล่องจี้ที่ที่เปิดมานี่ไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ยถามจริง โอ้โห นี่คือผมไม่ได้เปิดกล่องจี้ด้วยไงเนี่ยมานั่งเปิดดู เดี๋ยวผมจะลองสุ่มสักประมาณสักพันหนึ่งอ่ะ เออประมาณสักพันหนึ่งอ่ะ อยากรู้ว่ามีอะไรบ้างด้วยไง นะครับผม โอเค ห้าสิบเพชร รับมาครับ เอ่อ เงิน แล้วก็ เอ้ย แอดมิน ได้บัตรไอเทม บัตรพรีเมียม เอ้า เออ เราก็ได้มาแล้วนะ เออ ช่างเถอะ เอาละมา เปิดครับ โอเค หมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวขอเช็คก่อน หมุน เออ ชึบชึบชึบอืม น่าจะ เดี๋ยวดูก่อนนะ คือต้องมานั่งไล่ สไลด์ สไลด์ มัน อันเนี้ย ถ้าเปิดไอ้พวกกล่อง A บวกมันไม่ได้อะไรเลยไง เออ มันไม่ค่อยได้อะไรเลย แต่ผมอยากจะรู้ว่าพันหนึ่งไม่จะได้เลยเปล่า เพราะว่า เห็นคือรูปแบบรูปทรงอ่ะ มันจะดูง่ายนะ แต่ว่าผมว่าสุ่มน่าจะยากอยู่พอๆกันนะ ไอ้เรื่องสุ่มนี่ยกย่องให้เกมเลยว่ามึงกวนส้นตีนมากเลย กวนแบบกวนสัสๆเลย กวนโคตรๆกวนแม่โคตรพ่อรถแม่รัสเซียเลยล่ะ โอเค เอ่อ โอ้โห เดี๋ยว คือผมต้องมานั่งเคลียร์แบบแต่ละกล่องอ่ะ ป้าถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าไม่เยอะ แล้วมีจี้ที่ผมยังไม่ได้เล่นด้วยไง ป้า ถือว่า <laughs> สุดยอดเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปรับของจากบ้านก่อน เดี๋ยวผมไปสุ่มด้วยเลย เชฟเกเอาเพชรมา สวย ได้เวลาเปิดกล่องกันแล้ว <laughs> ตอนนี้คือนั่งสไลด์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 อย่างเดียว คือขอสักสองถึงสามพันเพชรอะบอกเลยฟินอะแค่นี้พอละแค่นี้ก็ฟินแล้ว แบบฟินสุดๆเลย เอาละ สไลด์สไลด์ แต่ถามว่าถ้าจี้ชิ้นนี้มาทำไมผมคิดว่าผมต้องทำนะ บอกเลยว่าแม่งเป็นจี้ที่แบบว่า น่ากลัวแบบน่ากลัวโคตรๆเลยนะครับผม โอเค มาหมุนครับ แล้วก็ ลูกบาศก์ผมว่าต้องเคลียร์หน่อย เอาละเตรียมไว้เคลียร์ก่อน โอเคอ๋อลืมบอกไป รู้สึกจะมีอีกอันนึงด้วยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะครับผมก็อันนี้ผมได้จากอีเวนต์ในการเล่น ถ้าแพ้ได้เหรียญเงิน ถ้าชนะได้เหรียญทอง สะสมเหรียญเงินหรือทองเพื่อมารับเพชรนะครับผม ถ้าสะสมเหรียญเงินสองอันเพื่อแลกอีกสิบเพชร สะสมเหรียญทองสามอันเพื่อได้หนึ่งร้อยเพชร ก็ถ้าเกิดจะเอาห้าสิบเพชรก็ต้องใช้เหรียญเงินหนึ่งอันแล้วก็เหรียญทองหนึ่งอันนะครับผมเพื่อได้ห้าสิบเพชร แต่ถามว่า แล้วเกิดใช้อันไหนดีสุด ผมว่ามันแน่นอนว่ามันต้องน่าจะให้สูงสุดทีละสามอันอะก็ เดี๋ยวผมต้องไปอ่านอีกทีนึงอะนะครับผมว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมมันจะมีแบบว่าให้คุ้มอีกอันหนึ่งนะครับผมแล้วก็สะสมนี่ก็ผมส่วนอันดับโปรเพื่อแลกสุดยอดลูกบาศก์เพชรนะครับผมขอดูว่าทองมันทองกับเงินอะผมว่ามันในนี่อะเหมือนแบบให้เราเล่น gamble อะว่าอันไหนคุ้มกว่ากันนะครับผมโอเคบางคนก็ผมนึกว่าผมถ้าผมคิดนะตามในแง่ของผมคืออันเนี้ยน่าจะคุ้มกว่า อ่าอันล่างสุดไออันที่แบบว่าแพ้แพ้หนึ่งชนะหนึ่งอ่ะอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยคุ้มกว่าถามว่าทำไมอันนี้คุ้มกว่าคือสมมุตินะถ้าเกิดสิบถ้าเกิดมันมีทั้งหมดสามเอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้อังคารพุธพฤหัสศุกร์สี่วันใช่ปะสี่วันถ้าเกิดเขาให้เล่นชนะสามชนะสามแพ้สามอ่ะให้นึกดีๆนะชนะสามแพ้สามแล้วถ้าเกิดคุณชนะอันเนี้ยสิบสองอันคุณก็ได้สี่ร้อยเพชรแล้วถ้าเกิดคุณชนะไอ้ตรงเนี้ยสิบสองอันแล้วคุณแพ้สิบสองอันคุณก็จะได้หกร้อยเพชรเออคือถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนี้ ถ้าเกิดมันเป็นจริงอย่างที่ผมสันนิษฐานบอกได้เลยว่าคุณแลกอันที่แบบว่าเป็นแพ้กับชนะดีกว่าอันนี้ผมว่าการันตีได้เลยว่าคุ้มมากกว่าอันที่แบบชนะสามครั้งด้วยกันนะครับผมโอเคมันจะแบบเป็นการหลอกดวงอ่ะเอออันนี้คือการหลอกดวงนะครับผมโอเคตอนนี้น่าจะหมุนเสร็จแล้วมั้งขอเช็คก่อนอ่าเรียบร้อยได้มากี่เพชรสองร้อยเพชรเย้เคโอ้โหนี่กูจะมีของทำไหมเนี่ยบะโทให้ตายสิเพชรแค่เนี้ยดูดิสองร้อยเพชรขอบคุณครับโอ้โหเออเก็บมาก่อนเถอะแล้วกัน <laughs> เก็บมาก่อนเก็บมาก่อนโอเคขอรับครับผมชึบอ้าวอ๋อลืมไปว่าอีเจ้าเนี่ยแม่งต้องกดรับนี่ว่ะของอีเวนต์ประจำเดือนโอเคมีอยู่ สองพันหนึ่งร้อยหก เพชรแล้วคือผมอะอยากได้จี้มากอันนี้มาสุ่มกันเลยครับผมไม่รอสุ่มไปเลยคลิปนี้น่าจะยาวอะยาวโคตรเลย <laughs> ได้ถังสีมาหนึ่งอันแล้วโอเคถามแต่ถามว่าผู้การออกยากไหมน่าจะออกยากอยู่นะโอ้โหแต่ว่าผมว่ามันน่าจะออกยากอะโอ้โหสภาพอือหืออันนี้คือ หนึ่งพัน นะผมส่งไป หนึ่งพัน ก่อนว่าอะไรที่ว่ามันจะออกยากอยู่ อุ้ยแต่ว่าเอ้ยออกยากอยู่นะ เดี๋ยว ตอนนี้คือผมสุ่มไปสี่ร้อยละ โอ้โห เดี๋ยวเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่รอเล่เอ้ยไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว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 โอเคหางโว้ ห้าร้อยเลยเหรอ โอ้ยากอยู่นะเอ้ยถือว่าแอบยากอยู่ถือว่าแอบยากอยู่เฮ้ยก็ไม่แปลกหรอกจี้ชิ้นนี้คือแบบโหดอ่ะมันโหดในแบบขั้นถือว่าสุดยอดอ่ะอะถือว่าเป็นขั้นสุดยอดของผมเลยอืมมา ถึงจะโหดยังไงแต่ผมก็ต้องผมก็ยอมเอ้ยมาแล้วถังสี่หนึ่งอันโอเคสวยสวยดีมากดีมากดีมากลูกโอเค ซูมต่อครับไป ยิงยาวเลยยิงยาวดูดิโอ้โห อ่าฮะเดี๋ยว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 โอ้ยออกยากอยู่โอเคถังสีออกมาหนึ่งอัน จีเต็ม จีเต็มบ่อยมาก ช่างมันมา เอาต่อเอาต่อมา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 เฮ้ย เฮ้ยผู้กันไม่ออกเลยเหรอเฮ้ยอยากเห็นผู้กัน ให้ถังสีมาก็จริงเหอะแต่ผู้กันนี่แม่งไม่ค่อยออกเลยอะผู้กันถือว่าออกยากอยู่นะ เออโอ้โหเดี๋ยว จีเต็มครับเออเดี๋ยว โอ้ไปขายจี้ก่อนแล้วกัน อ่าตัวนี้อยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่ ขายจี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระเป๋าครับ โอ้แล้วเหงื่อผมออกด้วยทีเหงื่อแบบเหงื่อออกซักๆเลย โอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันนะ A เจ็ดสิบสองชิ้น เอ่อโอ้ A บวกร้อยกว่าชิ้นบ้าเนี่ยโหยังเยอะโห นี่ผมดองอะไรไปเนี่ยถามจริงโอเคเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าได้อะไรมาบ้างได้ทางสีมาห้าอันโอเค ต้องใช้ สามสิบหกอันอะอืมมันต้องใช้สามสิบหกอันอีกอันนึงใช้ยี่สิบสี่ก็ อีกเหลือเก้าอันอะ นั่นคือเพชรเหลืออยู่พันสาม ก็น่าจะยากอยู่นะดูสภาพ ก็ยากแอบยากเหมือนกันโอเคแต่ผมอยากรู้ว่าผู้กันออกมาบ้างไหม โอ้โห โอ้ my god ผมว่าผมไหลยาวแล้วดูสภาพ เอาละดูดิเปิดมาไม่มีขึ้นอะไรเลย โอเค โอเคถังสีมาหนึ่งอันละ อืม โอเคมาอีกอันหนึ่ง เอาละเออเดี๋ยว ทำไมมันเดี๋ยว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 โอ้โห โอเคถังสีมาหนึ่งอัน อ่ะผมคือผมกล้าพูดด้วยนะอีเวนต์นี้แม่งยากจริงเออแต่ว่า มันอีนี่ ถ้าทำอ่ะคือคุ้มเอาจริง ถ้าทำคือคุ้มเห็นไหมแบตแท็บเล็ตเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอ้ my god เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าผมทำละ อันนี้ผมทำจริง เดี๋ยวผมไป เก็บเพชรก่อนแล้วกันนะ โอ้ผมว่าช่วงนี้น่าจะได้เจอแบบเจอบ่อยแน่นอนนะครับผม โอเค ซึ่ง ผมขออนุญาตน่าจะขอทำการเช็คกันก่อนเลยว่าได้อะไรมาบ้างแล้วครับผม ตอนนี้คือแบบ มาเรามาดูที่ หนึ่งนะกลับบ้านมาตรงนี้ครับผม เราได้ถังสีมาหมด แปด ถังด้วยกัน จาก เพชรทั้งหมดที่ผมสุ่มไปทั้งหมดนะ ผมสุ่มไป หนึ่งพันหกร้อย ได้ถังสีถือว่ามา แปด อัน ถ้าเกิด ถ้าเกิดแบบว่า มันได้แต่ตัวปกติผมก็ต้องคิดก่อนแล้วกัน แต่ว่า มันในนี่นะ ผมว่า มีโอกาสที่จะปิดแบบเพ้นท์บอร์ดนะครับผม เดี๋ยวผมว่าไอ้นี่ก่อนนะ มันใช้ผู้การสองอันใช่ปะ ต้องใช้ถังทั้งหมด สามสิบหก ใบ ซึ่งถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะเหลือตั้ง ยี่สิบแปด ใบ แล้วก็ อันเนี้ยต้องใช้ถัง ยี่สิบสี่ ใบ ตอนนี้ผมได้มาแปดเหลือสิบหก ใบ ก็อ่ะสู้แล้วกัน ใช้เพชรน่าจะรู้สึกว่า น่าจะเยอะแน่นอนนะครับผม แล้วก็บัตรผ่านยังไม่ได้รับ มีแววว่า ถ้าเล่นเคลียร์ทั้งหมดนี่ก็คือภายใน สาม วัน ก็ น่าจะทันอยู่นะเวนนี้โอเคนะครับผมก็คลิปนี้ซึ่งผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวผมจะไปขออนุญาตทำเว้น ถ้าเกิดปิด เดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวให้ไวที่สุดที่ทำได้นะครับผม ส่วนเรื่องเอ่อ รีวิวน่าจะช้าอยู่แหละ เพราะว่าเพจผมเก็บไม่ทันด้วยไงนะครับผมไม่ค่อยได้แบบมาตรงมาแตะอะไรบ้างนะครับผมโอเค ซึ่งคลิปนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub และฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม ตอนนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Subscriber ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้ว ใกล้จะถึง สองร้อย sub ถ้าถึง สองร้อย sub เมื่อไหร่ก็แน่นอนว่าอาจจะมีอะไรเล็กๆน้อยๆสำหรับการจัดกิจกรรมสำหรับของครอบครัวนะ เอาของครอบครัวก่อน ส่วน หนึ่งพัน sub เดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีนึง แน่นอนว่าผมทำเรื่อยๆจนกว่าแบบ จนกว่าผมจะ เบื่อหรือว่าอะไรก็ช่างแม่งอะ <laughs> จนกว่าผมแบบหมดกำลังที่จะทำแล้วอะอ่ะนะครับผม มันไม่ใช่ว่าเบื่อหรอก ผมอยากทำเรื่อยๆ มันสนุกกับผมนะครับผม โอเค ซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย